สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Learn English วันละนิด with Pumpui ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยก็มีสาระดีๆของภาษาอังกฤษมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องที่ปุ้ยจะเอามาวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะถูกทุกคนมองข้ามไปหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักดีหรือบางคนอาจจะไม่รู้จัก บางคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ เนื่องจากว่าไม่คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญ หรือหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้พบเจอเรื่องนี้ในหนังสือหรือในข้อสอบที่เป็นวิชาการมากเท่าไหร่นะคะ เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า question tag question tag หรือภาษาไทยเราแปลได้ว่าวลีคำถามนั่นเองค่ะ เป็นภาษาที่เป็นภาษาพูด มักจะไม่พบเจอในอะไรที่เป็นวิชาการหรือว่าในบทเรียนที่เป็นภาษาเขียนมากสักเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่า question tag เนี่ยฮิตในหมู่ข้อสอบที่เป็น speaking ยกตัวอย่างเช่นข้อสอบที่เราเห็นและคุ้นชินกันเลยเนี่ยก็คือข้อสอบ TOEIC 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 อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าข้อสอบ TOEIC part ที่2เนี่ยเป็น part ของการฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาที่เขาใช้กันเนี่ยก็จะเป็นภาษาของการพูด ซึ่งอย่างที่บอกไป question tag คือหนึ่งในภาษาพูด เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะรู้ไว้ อยากจะกระซิบบอกว่า question tag มีประโยชน์มากเด้อ วันนี้นะคะ ปุ้ยไม่ได้มีคลิปฟังของ TOEIC มาให้ แต่ก็มีตัวอย่างของข้อสอบ TOEIC มาให้ดูกันว่าเขาใช้ question tag ยังไง ก่อนที่จะไปทำข้อสอบได้เนี่ย เราก็ต้องรู้หลักการก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ปุ้ยก็เลยจะเอาเกร็ดความรู้หรือสาระความรู้ในเรื่องของ question tag เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังก่อน เพราะถ้าทุกคนรู้แล้วเนี่ย เวลาไปฟังข้อสอบปุ๊บ อ๋อ นึกออกทันทีเลย โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม หรือกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของปุ้ยนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะก็สงสัยว่า เฮ้ย ไอ้วลีคำถามที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร มันเป็นยังไง หรือจริงๆแล้วบางคนเนี่ยอาจจะพบเจอในการพูดคุยกับชาวต่างชาติ แต่เพียงแค่เราไม่รู้ว่ามันคือ question tag และเราก็ไม่รู้หลักการใช้ วันนี้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยลองนึก ตอนนี้นะ ลองนึกมาเป็นภาษาไทยก่อน อารมณ์ของ question tag หรือวลีคำถามในภาษาอังกฤษ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักเนอะนะเห็นไหมคะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น ปุ้ยเดินไปแล้วเห็นหนุ่มๆยืนอยู่ตรงนั้น ปุ้ยถามว่า เฮ้ยเธอ ผู้ชายคนนั้นน่ะ เป็นพี่ชายของเพื่อนฉัน ใช่ไหม นี่คำว่าใช่ไหม คำว่าเนอะคำว่าไม่ใช่หรอ นี่แหละค่ะ ก็คือตัวอย่างของวลีคำถาม เราจะไม่ใช้คำถามที่ว่า เธอเธอ เธอคิดว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นยังไง หรือตุ๊กตาตัวนี้สวยไหม มันจะไม่ใช่คำถามซะทีเดียว แต่มันจะเป็นการถามเพื่อที่จะให้เพื่อนๆ หรือว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาได้แสดงความคิดเห็นออกมา ถ้าเกิดว่าอย่างปุ้ยถามว่าเธอตุ๊กตาตัวนี้น่ารักเนอะ แต่เพื่อนบอก อืม ใช่ เขาก็จะตอบมาว่าใช่ เห็นไหมมันเป็นการถามเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นออกมาว่าเขาเห็นตรงกับเราไหมประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยการใช้วลีคำถามเนี่ยเขาก็มีหลักการใช้ของเขาอยู่นะคะ แต่เป็นหลักการง่ายๆที่ไม่ยากเลย ถ้าทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ก็จะสามารถทำได้อย่างแน่นอน ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามารู้จักกันก่อน อย่างที่บอกไป question tag คือวลีคำถาม เดี๋ยวปุ้ยจะยกตัวอย่างวลีคำถามประโยคแรกให้ฟังนะคะ อย่างเช่น You are a student, aren't you? แปลว่าอะไรคะ You are a student, aren't you? เธอเป็นนักเรียนใช่ไหม ถ้าคุณเป็นนักเรียน คุณก็ต้องตอบว่า Yes, I am. Yes, I am. ใช่ ฉันเป็นนักเรียน แต่ถ้าคุณไม่ใช่นักเรียน คุณก็ตอบแค่ว่า No, I am not. No, I am not. ไม่ ฉันไม่ใช่นักเรียน แค่นี้เองหรืออีกหนึ่งตัวอย่าง They are not a policeman, are they? แปลว่าพวกเขาไม่ใช่ตำรวจใช่ไหมตอบยังไงเอ่ยสำหรับประโยคนี้นะคะ They are not a policeman, are they? พวกเขาไม่ใช่ตำรวจใช่ไหม ซึ่งในภาพคืออะไรคะ ในภาพเนี่ยพวกเขาเป็นหมอ เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่ใช่ตำรวจ แล้วก็ต้องพูดว่า No, they aren't. No, they aren't หรือ No, they are not. No, they are not. พวกเขาไม่ใช่ตำรวจ แค่นี้เอง ซึ่งนี่นะคะคือตัวอย่าง ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ย มันจะเป็นการใช้ประโยคบอกเล่ามาก่อน เป็นการใช้ประโยคบอกเล่ามาก่อน แล้วเติมวลีคำถามเข้าไปข้างหลัง ทำให้กลายเป็นคำถาม อ่ะ มาดูกันอีกรอบกับประโยคนี้ You are a student. You are a student. Aren't you? Aren't you? เห็นไหมคะว่าประโยคแรกตรงนี้เนี่ยเป็นประโยคบอกเล่า แต่เพียงแค่เติม aren't you ขึ้นมา เป็นวลีคำถาม ตรงนี้คือวลีคำถาม เพียงแค่เติมวลีคำถามมาปุ๊บ กลายเป็นคำถามทั้งประโยคเลย ทีนี้เรามาดูกันค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ ซึ่งเราจะสามารถพบลักษณะของประโยคที่ใช้ question tag เนี่ยหลากหลายรูปแบบ ซึ่งมีรูปแบบไหนบ้างเราก็จะไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ถึงหลักการหรือโครงสร้างของ question tag ก่อน มีอยู่เพียงแค่ 2 อย่างง่ายๆนะคะ ข้อแรกก็คือ ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นประโยคบอกเล่า ตัว question tag ที่เอามาเติมจะต้องเป็นรูปปฏิเสธ เอาใหม่นะคะ ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นประโยคบอกเล่าหรือเป็น positive statement ตัว question tag จะต้องเป็น negative หรือเป็นรูปปฏิเสธ และ structure ข้อที่ 2 นะคะ ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นรูปปฏิเสธ หรือ negative statement ตัว question tag ที่มาเติมข้างหลังจะต้องเป็นรูป positive หรือเป็นรูปบอกเล่า ถามว่ารูปบอกเล่ากับรูปปฏิเสธต่างกันยังไง รูปบอกเล่าก็คือเป็นประโยคบอกเล่าไม่มีคำว่า not ส่วนรูปปฏิเสธจะมีคำว่า not อยู่ ยกตัวอย่างนะคะ ตุ๊กตาตัวเดิม ถ้าปุ้ยบอกว่า "Ooh, this doll is very cute, isn't it?" เห็นไหมคะว่า ประโยคข้างหน้าของปุ้ยเนี่ยเป็นประโยคบอกเล่าก็คือ "This doll is very cute." ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักมากเลย isn't it? ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นโครงสร้างที่ 2 ปุ้ยจะบอกว่า "Oh, this doll is not beautiful. This doll is not beautiful, is it?" เห็นไหมคะว่ามันต่างกัน ถ้าข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังจะต้องเป็นบอกเล่า แต่ถ้าข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังจะต้องเป็นรูปปฏิเสธ แค่นี้เอง และมีอีกหนึ่งข้อนะคะที่พวกเราเนี่ยจะต้องจำกันไว้ ก็คือในส่วนของ question tag ที่เราเอามาเติมเนี่ย เราจะเปลี่ยนจาก subject ของประโยค อย่างเช่น ถ้าในประโยคมี subject "This doll is very cute" ตรง question tag เราจะต้องเปลี่ยนคำเรียก this doll เป็นสรรพนามของมัน หรือเป็น pronoun ของมันนั่นก็คือ it ประโยคของ question tag ที่เอามาเติมก็เลยจะกลายเป็น is it หรือ isn't it ลองดูประโยครวมกันนะคะ This doll is very cute, isn't it? เห็นไหมคะว่าปุ้ยเนี่ยเปลี่ยนจากคำว่า this doll ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยปุ้ยใช้คำว่า it แทนมัน ปุ้ยใช้คำว่า it เป็น pronoun ของมันนะคะ ปุ้ยก็เอาคำว่า it มาใส่ในตรง question tag แค่นี้เอง อ่ะทีนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาดูกันว่า question tag ที่เราจะเจอกันในข้อสอบ หรือว่าเราจะเจอกันในประโยคคำพูดต่างๆ นานาเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่แบบ โครงสร้างที่1เนี่ยเป็นประโยคทั่วไปเลยเอานะคะ โครงสร้างที่ 1 คือ ประโยคนั้นเนี่ยเป็นประโยคที่มี verb to be อยู่ในประโยคอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น Sam is singing, isn't he? เห็นไหมคะว่าในประโยคเนี่ยปุ้ยมีคำว่า is Sam is singing Isn't he? ตัว question tag ก็จะใช้ verb to be ตัวเดียวกับที่อยู่ในประโยคข้างหน้า ประโยคนี้มีคำว่า is เป็นรูปบอกเล่า หรือเป็น positive statement ไม่มีคำว่า not ในส่วนของ question tag เนี่ย ก็ต้องเป็นรูปปฏิเสธคำว่า is ก็เลยต้องเติม not เป็น is not he หรือ isn't he อ่ะเพียงเท่านี้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ Jane is not at home. Is she? Jane is not at home. Is she? เห็นไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยเราใช้คำว่า is แล้วเป็น is ที่อยู่ในรูปของ negative statement เป็น negative เพราะมีคำว่า not เพราะฉะนั้นตรง question tag เนี่ยของปุ้ยก็จะเป็นรูป positive ก็คือ is she นั่นเอง จากการใช้ verb to be ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เป็นการใช้ verb to be ของ present simple tense ถูกไหม เป็นการใช้ is, am, are แต่ถ้าเกิดเป็นการพูดถึงเรื่องของอดีต ถ้าเราต้องใช้ past tense เนี่ย เราก็เพียงแค่เปลี่ยน is, am, are เป็น was กับ were แทน แค่นั้นเลย อันไหนใช้ is แล้วก็เปลี่ยนเป็น was isn't ก็เปลี่ยนเป็น wasn't อันไหนใช้ are เราก็เปลี่ยนเป็น were แล้วอันไหนเป็น are not หรือ aren't เราก็เปลี่ยนเป็น were not หรือ weren't. That's it. Very simple. อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วถ้าในประโยคนั้นไม่มี verb to be แต่มีกริยาช่วยหรือ modal verb แทน เราจะทำยังไง หลักการเหมือนเดิมค่ะ ในประโยคมี verb ตัวไหน เราก็แค่ใช้ verb ตัวนั้น ทีนี้เรามาดูกันว่า modal verb ที่เราจะเจอเนี่ย มีตัวอะไรบ้าง can ซึ่งรูปปฏิเสธของ can ก็คือ can't คำต่อไป will รูปปฏิเสธของ will คือ won't คำต่อไปคือ should ปฏิเสธคือ shouldn't have haven't และ has hasn't แค่นี้เอง ตัวอย่างเช่น He can swim, can't he? He can swim, can't he? ประโยคหรือ statement ข้างหน้าเนี่ย มีคำว่า can ซึ่งเป็น modal verb ตัว question tag เขาก็ใช้คำว่า can't หรือ cannot ซึ่งเป็นรูปปฏิเสธของคำว่า can นั่นเอง ตัวอย่างต่อไป She will go tomorrow. Won't she? She will go tomorrow. Won't she? เห็นไหมคะว่าข้างหน้าคือ will ข้างหลังตรง question tag ก็เติมรูปปฏิเสธของคำว่า will แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น She won't go tomorrow. Will she? She won't go tomorrow. Will she? แค่นี้เอง แล้วถ้าเป็น should ล่ะ I couldn't see him. Should I? ฉันไม่ควรไปหาเขา ใช่ไหมควรไปไหม ก็แล้วแต่ ถ้าต่อไปคำว่า have ล่ะ You haven't done your homework, have you? You haven't done your homework, have you? เหมือนเดิมเลย แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น You have done your homework, haven't you? You have done your homework, haven't you? แค่นี้เองนะคะ แล้วถ้าในประโยคไม่มีทั้ง verb to be และไม่มีทั้ง modal verb อย่างเช่น She has a lot of money. She has a lot of money. เราจะต้องใช้อะไรมาแทน สิ่งที่เราจะต้องเอามาช่วยนั่นก็คือ do, does หรือ verb to do นั่นเอง ตัวอย่างเช่น She has a lot of money. Has เป็นรูป positive เพราะฉะนั้น question tag ที่เราเอา do หรือ does มาใช้เนี่ย เราก็ต้องเป็นรูปของ negative แต่ก่อนที่จะเอา do หรือ does มาใช้ได้นั้น เราจะต้องดูก่อนว่าประธานของประโยคเนี่ย คือใคร ซึ่งประธานของประโยคนี้คือ she เพราะฉะนั้น she จะต้องใช้ do หรือ does คะ Does ถูกต้อง เราก็เลยต้องใช้ doesn't she? She has a lot of money, doesn't she? อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง You don't like cats. You don't like cat. ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นรูป negative เพราะมีคำว่า not, do not หรือ don't เพราะฉะนั้นตรง question tag ก็จะต้องเป็นรูปของ positive แล้วข้างหน้าใช้อะไรเอ่ย ใช้ do เพราะฉะนั้นข้างหลังก็ต้องเป็น do you? You don't like cat, do you? You don't like cat, do you? That's it. ต่อไป แล้วถ้าในประโยคไม่มีทั้ง verb to be ไม่มีทั้ง modal verb ไม่มีการใช้ do หรือ does แต่เป็นประโยคคำสั่ง เป็นประโยคคำสั่งที่ขึ้นต้นด้วย verb อย่างที่เรารู้กัน อย่างเช่น Turn on the light. Turn off the light. Open the window. Close the door. เห็นไหมคะว่าจะเป็นการขึ้นต้นด้วย verb เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ประโยคคำสั่งมาเป็นประโยคคำถามก็ย่อมทำได้เช่นกัน เพียงแค่เติม will you เติม will you เข้าไป ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น Turn on the light. Will you?
Turn on the light, will you? และนอกจากประโยคคำสั่งเนี่ย ก็ยังมีประโยคขอร้องอีกอย่างนะคะ ที่จะขึ้นต้นด้วยตัว verb อย่างเช่น Cook the dinner for me, will you? Cook the dinner for me, will you? คุณจะทำอาหารเย็นให้ฉันได้ไหมก็ถือว่าเป็นประโยคขอร้องได้เช่นกัน บางคนเนี่ยอาจจะดูว่าเป็นคำสั่ง Cook the dinner for me ทำอาหารให้ฉันได้ไหมอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนประโยคคำสั่งให้เป็นประโยคขอร้อง แล้วถ้าในกรณีที่ประโยคนั้นเนี่ยไม่ใช่ประโยคคำสั่ง แต่เป็นประโยคเชิญชวน ประโยคเชิญชวนจะเป็นยังไง ประโยคเชิญชวนมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า let's ตัวอย่างเช่น Let's go. Let's go to the cinema. Let's go to watch a movie. Let's go to school. Let's go to the market. Let's go to the beach. เนี่ยค่ะ ขึ้นต้นด้วยคำว่า let's go เป็นประโยคเชิญชวน ซึ่งการใช้ question tag เนี่ย เราจะใช้คำว่า shall we? Shall we? ตัวอย่างเช่น Let's go now. Shall we? Let's go to the cinema. Shall we? Let's go to the market. Shall we? Let's go home. Shall we? Let's do something. Shall we? Let's cook the dinner. Shall we? เห็นไหมคะว่าถ้าเป็นประโยคเชิญชวนที่ขึ้นต้นด้วย let's เนี่ย จะต้องใช้ question tag คือคำว่า shall we เสมอ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในข้อสอบเนี่ย เราจะเจอแบบไหนกันบ้าง อันนี้นะคะเป็นข้อสอบจากในเว็บไซต์นะคะ เป็นข้อสอบที่เราจะสามารถเจอกันในข้อสอบทั่วๆไปเรามาดูกันเลย ข้อแรกนะคะ She goes to school every day แล้วเขาก็เว้นไว้ ส่วนใหญ่นะคะ ข้อสอบเนี่ยเขาจะให้เราเติมตรง question tag หรือบางข้อสอบเนี่ยจะมี question tag มาให้ แล้วก็ให้เราเติมในส่วนของประโยคข้างหน้านะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราต้องเติม question tag อ่ะทีนี้มาดูกัน ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า she goes to school every day ในประโยคนี้เนี่ยไม่มี verb to be เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้ verb to be อยู่แล้ว แต่ในข้อสอบที่เป็น choice เนี่ยเราจะได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะมี choice มาให้ ซึ่งทำให้เรารู้ได้เลยว่าใน choice นี้เนี่ยเราควรใช้ do does หรือใช้ is am are อันนี้เนี่ยเขามี do มี does มาให้แล้ว เราให้เลือกใช้ให้ถูกแค่ว่าจะใช้ในรูปของปฏิเสธ หรือรูปของบอกเล่า แค่นั้นเอง ประธานก็มีให้แล้วประธานคือ she ประธานคือ she มีครบหมด ต่อไปอย่างที่เรารู้กัน she ต้องใช้คู่กับ does และประโยคข้างหน้าเนี่ยที่เราเห็นกันมันเป็นประโยครูปแบบ positive statement เพราะฉะนั้นในส่วนของ question tag จะต้องเป็น negative statement แล้วดูซิว่าข้อไหนเป็น negative statement doesn't she ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อไหน ตอบข้อ B ได้เลย ต่อไปดูข้อ 2 He never used to give sweet words dot dot he มาดูข้อนี้ ข้อนี้ก็ไม่มีอีกแล้วค่ะ ไม่มี is am are เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้ do หรือ does เข้ามาช่วย แต่ข้อนี้นะคะอยู่ tense ไหนเอ่ย ดูจากคำนี้เติม ed เป็น verb ช่องที่ 2 เป็น verb ช่องที่ 2 แล้วประโยคข้างหน้าเป็น negative หรือ positive ถ้าเราเจอคำนี้ค่ะ never never เป็นสัญลักษณ์ของ negative แปลว่าไม่เคยใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยประโยคนี้เป็น negative ไปแล้ว ตัว question tag ข้างหลังเนี่ยเราจะต้องเติมในรูปของ positive แล้วดูซิว่าเราควรจะเอา positive คำไหนมา ตัดข้อนี้ออกเลย ตัดข้อนี้ออกเลย ตัดข้อนี้ออกได้เลยเหมือนกัน เพราะว่าเป็น never คำตอบเหลือข้อเดียวแล้วก็คือข้อ C He never used to give sweet words, did he? มาดูต่อไปข้อ 3 นะคะ My car needs cleaning every morning. ประธานของประโยคนี้นะคะ my car ประธานคือ my car เพราะฉะนั้น pronoun ที่แทน my car ได้ก็คือ it มี it ทุกตัว มี it ทุก choice ต่อไปเรามาดูว่าเราควรใช้แบบไหน ประโยคนี้ไม่มี is am are เหมือนเดิมเช่นเคย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะรู้กันก็คือการเอา verb to do เข้ามาช่วย verb to do มีอยู่กี่ข้อคะ มี 2 ข้อ มี A กับ อ่ะ มี A มีแค่ A อย่างเดียว เพราะฉะนั้นตอบได้เลยค่ะ 3 คือตอบ A ข้อ 4 I am a teacher by profession แล้วก็ dot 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 ตรงนี้เนี่ยข้างหน้ามี verb to be เป็น verb to be verb to be เป็นรูปของ positive เพราะฉะนั้นในส่วนของ question tag ก็จะต้องเป็นรูปของ negative แล้วเรามาดูซิว่าคำไหนคือ negative ของ verb to be ที่ควรนำมาใช้ choice ข้อแรกคือ aren't I ข้อ2อ่าอันนี้เป็น choice หลอกที่ไม่น่าเอามาหลอกกันอะเพราะว่าจริงๆ แล้วในภาษาอังกฤษมันไม่มีนะคะแบบ am am แล้ว not รูปย่อแบบเนี้ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยข้อนี้คือตอบ A อ่ะต่อไปดูข้อ 5 Let's sing a nation song dot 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 จากที่เราเรียนไปจำได้ไหมคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่า let's ปุ๊บ หาคำเดียวเลยคือ shall we เพราะฉะนั้นเราต้องตอบข้อ C shall we Let's sing a nation song, shall we? โอเค เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย ต่อไปมาดูข้อ 6 ข้อ 6เขาบอกว่า Please come and see me at home tomorrow. เรามาดูประโยคนี้ ประโยคนี้เนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ เขามีคำว่า please ขึ้นต้น เป็นประโยคอะไรคะ ประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องแล้วตามด้วย verb ถ้าเขาไม่มีคำว่า please จะเป็นประโยคที่ขึ้นต้นด้วย verb เป็นประโยคขอร้องหรือประโยคคำสั่งนั่นเอง ซึ่งประโยคขอร้องและประโยคคำสั่ง question tag จะเป็นได้อย่างเดียวเท่านั้นก็คือ will you นี่ง่ายมากเลย ต่อไปมาดูข้อ 7 ค่ะ We have our lunch at school every day. มาดูซิคะว่าเราควรใช้อะไร ใน choice ก็บอกมาแล้วว่าเราต้องใช้ verb to do มีทั้งรูปแบบของ do และ don't อันนี้ประธานเป็น we ประธานเป็น we ข้างหลังเราก็ต้องเป็น we เช่นกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้างหน้าจากรูปแบบประโยคที่เป็น positive ข้างหลังจะต้องเป็น negative และข้อที่เป็น negative ก็มีอยู่ 2 ข้อคือ A don't we กับ D don't you have don't you have เนี่ยไม่มีอยู่แล้วเราไม่ได้เรียนมา เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ A อ่ะ ต่อไปมาดูข้อต่อไปกันเลย That job is hardly suitable for Peter. อ่ะคำนี้อ่ะประโยคนี้มีคำคำหนึ่งที่บ่งบอกว่าเป็นประโยคปฏิเสธหรือประโยคบอกเล่า เป็น positive หรือ negative นั่นก็คือคำว่า hardly hardly เนี่ยแปลว่าแทบจะไม่ มันเป็นคำที่มีความหมายเป็น negative เพราะฉะนั้นตัว question tag ตรงนี้เนี่ยข้างหน้าเป็น negative ข้างหลังจะต้องเป็น positive ซึ่ง positive ในนี้มีอยู่ 2 ข้อก็คือ is it กับ is that job และใน question tag ที่เราเรียนมากัน ก็ตอบได้ข้อเดียวเลยคือ is it โอเค ต่อไปข้อ 10 นะคะ Nothing else was done. ประโยคแรกเนี่ยที่เราเห็นมี nothing nothing เนี่ยเป็นความหมายแบบ negative เพราะฉะนั้นตรง question tag ของเราจะต้องเป็น positive และตรงนี้เป็น past tense แสดงให้เห็นถึง past tense คือคำว่า was เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตอบ was เหมือนกัน was ที่เป็น positive ก็ต้องตอบข้อ B ข้อต่อไปนะคะ She rarely goes to cinema. เรามาดูกันว่าประโยคนี้เป็น negative หรือ positive ไม่มี is am are ไม่มี modal verb แต่มีคำว่า rarely ซึ่งเป็นความหมาย negative แปลว่าแทบจะไม่ เพราะฉะนั้นใน question tag ก็ต้องเป็น positive และคำตอบที่เป็น positive ใน choice เนี่ยก็มีอยู่หนึ่งข้อก็คือข้อ A ดูง่ายๆเลยนะคะ ข้อต่อไป These are my belongings. ตรงนี้ประโยคแรกเป็น positive เพราะว่าไม่มีคำว่า not และเราเห็นอะไรในประโยค เราเห็น verb to be คือคำว่า are เพราะฉะนั้นเราก็แค่หา are ที่เป็น negative มาต่อใน question tag เลยก็คือ aren't they อ่ะที่เราใช้ aren't they เพราะอะไร ทำไมเราถึงใช้ aren't they ถึงไม่ใช้ aren't these เพราะว่า these เนี่ยแสดงถึงความเป็นพหูพจน์ มีมากกว่าหนึ่งอย่าง แล้วเวลาเราเรียกสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งอย่าง เราก็สามารถเรียกคำว่า they ได้เลย แค่เท่านี้เอง ต่อไปข้อ 13 Nobody liked him. อ่ะ เรามาดูกัน อันนี้เขามี verb มาให้เลยคือคำว่า like เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ verb to do มาช่วย เนื่องจากว่าในโจทย์เนี่ยไม่มี verb to be แต่ในประโยคข้างหน้าเนี่ยมีคำว่า nobody ซึ่งคำว่า nobody เนี่ยเป็นความหมายแบบ negative ก็แปลว่าไม่มีใคร ไม่มีใครชอบเขาเลย เพราะฉะนั้นตรง question tag เราจะต้องมาในรูปแบบของ positive อ่ะ เรามาดูกันว่าใน choice เนี่ย ข้อไหนเป็น positive บ้าง ก็จะมีข้อเดียวเลยคือข้อ D เกือบจะสุดท้ายแล้ว ต่อไปข้อ 14 นะคะ None of us loved her. Verb ก็คือ loved เป็นช่องที่ 2 อ่ะ อย่างข้อนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นช่องที่ 2 เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเนี้ย verb to do ที่เอามาใช้ก็เลยเป็น did อันนี้นะคะก็เป็น love เหมือนกัน เขามี did มาให้ แล้วเรามาดูกันว่าเราควรจะใช้คำว่า did อะไร None of us อย่างที่เรารู้กัน us เนี่ยคือ objective pronoun ของคำว่า we เพราะฉะนั้นในนี้พูดถึง us เราก็ต้องใช้ pronoun ที่แทน us นั่นก็คือ we คำตอบก็เลยต้องเป็นข้อ C นั่นเอง ต่อไปดูข้อสุดท้ายแล้วข้อ 15 I think he is a doctor. I think he is a doctor. อ่ะดู ในประโยคนี้มี verb verb คือคำว่า think คือฉันอะคิดว่าเขาคือคุณหมอ ฉันเนี่ยคิดว่าอะไร คิดว่าเขาคือคุณหมอ ซึ่งในคำว่าเขาคือคุณหมอเนี่ยก็มีคำว่า is เพราะฉะนั้นเราก็มี choice ให้เลือกก็คือ is กับ do does is กับ do does ว่าเราควรใช้อะไร บางคนเห็นตรงนี้เนี่ยอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันไม่มี verb เออ มันไม่มี verb to be จะต้องใช้ do does เข้ามาช่วยไหม แต่ในที่นี้เนี่ยโจทย์ข้อนี้เขาถามถึง he เขาพูดถึง he ว่าฉันเนี่ยแหละคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคุณหมอ ซึ่งเวลาเราถามเนี่ยเราจะไม่ได้ถามว่าฉันคิดใช่ไหม แต่เราจะไม่ได้ถามว่าฉันคิดใช่ไหม ไม่ได้ถามในกรอบนี้ แต่เราถามในกรอบนี้ถามว่าเขาเนี่ยเป็นหมอใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาโฟกัสตรงนี้ จากตรงนี้เนี่ยมี is มี verb to be เพราะฉะนั้นใน question tag เนี่ยเราก็ต้องใช้ verb to be เข้ามาช่วย เหมือนเดิมค่ะ ข้างหน้า is เป็น positive เพราะฉะนั้น question tag ก็ต้องเป็น negative คำตอบก็คือข้อ A นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะกับแบบฝึกหัดทั่วๆไปที่เราจะสามารถพบเห็นกัน ต่อไปปุ้ยก็มีข้อสอบจาก TOEIC มาฝาก เป็นตัวอย่างข้อสอบ TOEIC ที่เป็นเรื่องของ question tag นะคะ ก็มีมาให้ดูด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากแบบฝึกหัดทั่วไปนิดหน่อยในเรื่องของคำศัพท์ แต่ก็ไม่ได้ยากนะคะ เพียงแค่ถ้าเรารู้กฎหรือรู้หลักเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้เลย อ่ะเรามาดูข้อแรก He hardly dare do it without permission. อ่ะ จากข้อนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีคำว่า hardly แปลว่าแทบจะไม่ ซึ่งมีความหมายเป็น negative เพราะฉะนั้นในส่วนของ question tag เราจะต้องหา question tag ที่เป็น positive แล้วเรามาดูซิว่าใน choice เนี่ยมีอะไรที่เป็น positive บ้าง ก็คือมีคำว่า would กับ does แล้วจากที่เราเรียนไปเขาบอกว่า ถ้าในประโยคข้างหน้าใช้ modal verb ตัวไหน ข้างหลังก็จะต้องใช้ verb ตัวนั้น อย่างถ้าข้างหน้าเป็น verb to be ข้างหลังก็ต้องเป็น verb to be แต่อันนี้ข้างหน้าเรามีอะไรคะ เรามี apostrophe d ซึ่งย่อมาจาก would เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็ต้องเป็น would he ตรงเลย would positive he he คำตอบก็คือ would he ต่อไปดูข้อ 2 เขาบอกว่า let him come in ถ้าเห็นคำว่า let บางคนอาจจะไปสับสนกับคำว่า lest ที่เป็น lest ที่เป็น lest แบบนี้ อันนี้คือ let us แต่อันนี้คือ let him come in let เนี่ยเป็น verb เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นต้นมาด้วยคำที่เป็น verb จะต้องเป็นประโยคที่เป็นคำสั่งหรือประโยคขอร้องใช่ไหมนี่เห็นไหมคะว่าในข้อสอบ TOEIC เนี่ยเขามีเอามาหลอกนะ เขาอาจจะคิดว่าเราเนี่ยจำไปว่า let ถ้าขึ้น let แบบนี้บางคนอาจจะกาไปเลย shall we แต่อันนี้ let ที่แปลว่าปล่อยหรือให้ อันนี้คือ let him come in คือให้เขาเข้ามาได้ ถ้าขึ้นต้นด้วย verb ที่เป็นประโยคคำสั่งหรือประโยคขอร้อง question tag จะสามารถเป็นได้ตัวเดียวเท่านั้นก็คือ will you ง่ายมาก ต่อไปข้อ 3 นะคะ เขาบอกว่า everything seems alright now ทุกๆ อย่างเนี่ยดูเหมือนจะโอเคแล้วนะตอนนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเราควรใช้อะไร ในนี้ไม่มี verb to be อยู่เลย เพราะฉะนั้น question tag ก็จะต้องไม่ใช่ verb to be เราก็เหลือแค่ seem do don't อ่ะ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่า everything everything เนี่ยมีความหมายเป็น plural ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะพูดถึง everything คือทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคำที่จะมาเติมคำที่จะพูดแทนของคำว่าทุกอย่างได้เนี่ย pronoun ก็คือคำว่า they มี they มาให้แล้วปุ๊บ หลังจากนั้นเรามาดูกันว่าในประโยคนี้เนี่ย เขาเป็น positive หรือ negative everything seems alright now เป็น
Positive และ question tag ก็จะต้องเป็น negative.
มีข้อเดียวเลย เพราะว่าข้อนี้ถูกตัดไปแล้วเนื่องจากว่าเป็น are คำตอบก็เลยต้องเป็นข้อ 4 คือ don't they everything seems alright now don't they อ่ะต่อไปมาดูข้อ 4 have this one อ่ะขึ้นต้นด้วยคำว่า have เป็นอะไรคะ เป็น verb เพราะฉะนั้นประโยคที่ขึ้นต้นด้วย verb เนี่ยก็คือเป็นประโยคคำสั่ง อย่างอันเนี้ยก็แปลได้ว่า have this one เอานี่ไปสิ ถ้าขึ้นต้นด้วย verb ตอบได้คำตอบเดียวเท่านั้นคือคำว่า will you have this one will you เอานี่ไปสิ จะเอาไหมประมาณนี้ และข้อสุดท้าย do it yourself ทำมันด้วยตัวเอง จงทำมันด้วยตัวเอง เห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่า do เป็น verb อีกแล้ว ซึ่งถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่า do แล้วเป็น verb อย่างเงี้ย อย่างที่บอกไป ตอบได้คำเดียวเลยคือคำว่า will you เพราะว่าในประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคที่เป็นคำสั่งหรือไม่ก็ประโยคขอร้องนั่นเอง ถ้าขึ้นต้นด้วย verb ปุ๊บ เห็น will you กาทันที ก็คิดว่าข้อสอบเหล่านี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ หนูๆ หรือว่าเพื่อนๆ ที่มีโอกาสได้ไปสอบในสนามต่างๆ นะคะ